มาขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ยั่วๆนะคะ อร่อยไหมครับ โอ้มีดบ้านใคร เฉือนอะไรก็โอ้โห เอาถุงดำมาให้สักใบที่ถุงดำอ่ะ ถุงดำมาใส่ขยะ มีดอันนี้ไม่ได้นี่ วางตรงนี้อยู่ข้างล่าง
นี่กับฝานกล้อง <laughs> ฝานกล้อง
มีกระมังมีตะแกรงอะไรไหม ตะแกรงครอบจานอ่ะ เออล้างเห็ด เอาเห็ดไปล้างหน่อยสิ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็อยากกินหมูกระทะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลานก็อยากกินด้วย พอดีใจตรงกันเลยค่ะ วันนี้ยายก็จัดเต็มเลยค่ะ ไปตลาดไปหาซื้อของ ซื้อของมากินกัน ซื้อเอาที่ตลาดด้วย แล้วก็ที่ร้านด้วย ที่ร้านเอามาสองชุดเนาะ แล้วก็ได้ ไปแมคโครก็ได้ดิ เชอร์รี่ บลูเบอร์รี่ น่าทานไหมคะ อร่อยอร่อยเนาะ นานๆกินทีเนาะ สตรอเบอรี่ด้วยนะ ลูกใหญ่ใหญ่ดูสิ แม่ ฉ่ำๆทั้งนั้นเลย โอ้โห คงจะอร่อยน่าดูเลยอะ มากินด้วยกันค่ะ กินอยู่บ้านเนาะ จะกินเท่าไหร่ก็กินได้ ถ้าไปกินที่ร้านก็อย่างว่าแหละ ก็ไม่ต้องล้างก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็นั่งเออระเหยไม่ได้ไง อย่างนี้อยากกินอะไรไม่อยากกินอะไร เนี่ย ซื้อมาโหย หมูก็ดูสิ มีทั้งฟองเต้าหู้ มีทั้งปูอัด เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ห้าโมงเลยนะ ลูกสาวก็ยังไม่เลิกงานเลย สี่โมงอยู่เลย แต่ก็หิวกันแล้วเตรียมกันแล้ว ล้างเห็ดล้างผักล้างอะไรรอเขาก็ไม่มาสักที โอ้ยไม่ไหวแล้ว เซอร์ไพรส์เดินมาถามหลายรอบแล้ว
เล่นเลยดิ
หมูกระทะต้องกินกับครอบครัว เพราะถ้าไปกินคนเดียวก็จะไม่อร่อยเนาะ ก็จะเงาเงาไงไม่รู้ ต้องกินหลายๆคน หมูกระทะวันนี้น้ำจิ้มพร้อมมากเลยค่ะ คนย่างก็พร้อม แต่ทำไมหมูหายเร็วจัง <laughs> รสชาติของหมูกระทะอร่อยแค่ไหนก็ไม่เท่ากับความสุขที่เราได้กินกับครอบครัวเนาะ ไม่สำคัญว่าจะกินอะไร สำคัญว่าได้กินกับใครวันนี้มีความสุขสุดๆเลยค่ะ วันนี้ยายเต็มอิ่มมากเลย จัดเต็มมากเลยเนี่ย ย่างใหม่ๆก็จะประมาณนี้แหละ ย่างไม่ทัน เดี๋ยวพอสักพักก็จะกินไม่ทัน เต็มอิ่มที่ได้จ่ายตังค์ ตอนนี้จ่ายตังค์ไงยังไม่รู้ลิ้มลองก่อน รสชาติก็น่าจะอร่อยนะ น้ำจิ้มก็ซื้อมาค่ะ ทำอะไรนี่ไม่ได้ทำอะไรเองสักอย่างเลย ซื้อหมดเลยค่ะเนี่ย อร่อยแน่นอน ซื้อเขากินน่ะ อร่อยแน่นอน ยายไม่ค่อยถนัดพวกนี้ วันนี้อิ่มมากเลยค่ะ ใครมีหมูกระทะเด็ดๆ หรือสูตรน้ำจิ้มอร่อยๆ แนะนำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝันดีค่ะ
หมูกระทะกันค่ะ
เอาหมูหมักด้วย
กินด้วยมาเลยเร็วเพียบเลยอ่ะสามคนรู้จะหมดไหม
ถ้ากินได้นะ
ลูกสาวยังไม่เลิกงานเลย รอไม่ไหว กินก่อน ใส่เลยใส่ใส่น้ำก่อน เอาหม้อมาใกล้ๆมาเนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่ดูเป็นหม้อเลย มาเลยค่ะ เป็นหม้อเลยเนี่ย เป็นหม้อเลย หลายอย่างด้วย
นะครับ
คนยังไม่มาก็ทีหลังเนาะ คนอยู่ก่อนก็ไม่ไหวรอไม่ไหวแล้ว เราไม่มีการรอกัน ของมันเยอะ ใครกินก่อนกินก่อน เนี่ยใส่เลยเพื่อกระจาย หมูกระทะร้อนๆค่ะมาเลยค่ะคุณนิสาเดี๋ยวกินเผื่อนะ คุณนิสาอยู่แถวไหนคะ อยู่แถวนี้ขี่รถมาเลย ปกติก็คุยกันอย่างเดียวนะอ้วนนี้ดู นี่ผ่อนได้ไหมเราเนี่ย
เอ๊ะ
กินไม่ทันแล้วอ่ะดูเลย กิน กินไม่ทันวะ อันที่ต้มกินไม่ทันแต่อันที่กิน โทรศัพท์ขาตั้งก็ไม่ค่อยดีอยู่ก็ต้อง เป็นยังไงไม่รู้
เขาอยู่พระรามสาม
เหรอ อืมพลังสาม ตั้งให้ไม่เอื้ออำนวยเลย คุณหายไปหมดเลย
เขาถามด้วยนะ
ใกล้กันไหมคะโอ้อันนี้อยู่แถว
คน
ธนบุรีบางละมุงค่ะใกล้กันอยู่นะชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อืม
ชั่วโมงสองชั่วโมง ขับรถชั่วโมงสองชั่วโมง มาค่ะมามันไม่หมดหรอก ไม่หมด คุณก่อนผมไม่ทันเขา มีสองสองกล้องสามกล้องเลยงานนี้ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไม่ไหวใช่ไหมไปร้านหมูกระทะใช่ไหม
Oh no!
มาค่ะ ยั่วๆนะคะ ลงมือกันแล้วอืมจะพายจัดเต็มจัดเต็ม อร่อยไหมเจ้าพาย
อร่อยครับ
อื
อร่อย
ม มีชีสด้วยอันนี้มี ฟองเต้าหู้ครับอันนี้ชีสไหนดูชีสสิ ว้าว
อยากกิน
น่ากินไหมคะนี่เจ้าพายกำลังทำให้ดู กินก็นั่งกินแต่ผัก ยายก็กินผักนะส่วนมากจะเน้นผักนะเนี่ย อืม ยายก็จะเน้นผัก ตอนนี้ไม่ออกกำลังกายแล้ว ใครจะไปกินหมดดูตั้งเยอะตั้งแยะ วันนี้ก็มีไลฟ์สด สามสิบห้าล้านดวงตาแล้วเนี่ยโอ๊ยสามสิบแปด เสียง
อีกนิดหน่อยก็สี่สิบแล้ว
เออเออ กระเด็นดีดีนี่กระเด็นดีดีโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ไปช่วยสาย อืม
วันนี้มีงานเลี้ยงอะไรนะ งานเลี้ยงอะไรนะยายจ๋าใจดีค่ะวันนี้เห็นหลานอยากกินหมูกระทะบ้าบุ ยายจ๋าก็เลยจัดให้ ยายจ๋าเป็นคนน่ารักนะ อืมเต้าโอ อืม อร่อยไหม อร่อยไหม
เป็น
อร่อยไหม
คือแบบ
อร่อยไหม
อืม
อันนี้ก็มีแบบต้มด้วยนะ มีแบบย่างด้วยจ้า ปูอัดก็มีค่ะ อันนี้อะไร มีไข่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นหมูครับมีผักด้วยครับ หมูสุดท้ายจัดเป็น เส้นก็มี อืม ลูกชิ้น ชิ้นกินข้าวแล้วครับลูกชิ้นไม่ต้องออกมาทักไม่ได้เลย
น้องออกไปมานี่เห็น
ออกมาทำไมอ่ะ
ไปไป
มาทำไมอ่ะ
มาทำไม
มาทำไมไอ้บ้านนาดันอยู่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว
ห้ามออกห้ามออก
มาลงไปหมด
ลงมาจะเปื้อน
ลงมาโดนมด
เห็นแม่มาละลิกละลีเลยนะลูกชิ้นนี่โอ้ยเหยียบโทรศัพท์ยายแล้วเบอร์แม่แล้วน่ะแม่ยังไม่รู้เลยว่าเบอร์ตัวเองเบอร์อะไร เบอร์ที่มาเพซื้อตัวนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วคือ
อะไรสวัสดี
สวัสดีค่ะสิ เป็นคนมีมารยาทไง
<laughs> ดีหรือเปล่าไม่ให้พ่อนุกโทรไปสวัสดีค่ะพ่อนุกยังไม่มาเลย
บอกมัน
จะบอกว่าทำอันนี้เดี๋ยวครับครับครับก่อนหรอ ไงไม่เอาแก้วมาใส่น้ำ นี่อันนี้ลูกฟองเต้าหู้
ทิชชู่อ่ะ
นี่ฟองเต้าหู้ก็มี
ทิชชู่อ้วน
เนี่ยครับ
ใช้ดูปูอัดดูเต็มเลย ไอ้ไอ้สลามานาลีลาลีลาลีลา ยังไม่ต้มมันนั่นน่ะ
อ้าวเหรอ
เอออันนู้นน่ะต้มแล้วนู่น ไอ้มันกินอิ่มแล้วมันกินขนมปังด้วยไง ขนมปังทาเนยถั่วแล้วก็กินกันไงก็ตัดกำลังกันไง
เออขนมปังจากกำลัง
เออตัดกำลังสิ
ผักเต็มเลย
ใช่ผักไม่มีคนกินแต่อันนี้อันนู้นน่ะเอาไว้ห่อแล้วไงก็เอามาให้ห่อไง เห็นชอบกินห่อ
ไปลูก
แม่ชอบของ
ไปกินต่อ
พักก่อน
เออ
พักก่อน
เออ
พักก่อนเลย
เปิดเพลงได้พายเปิดเพลงสิเปิดเพลงได้ ยายเลิกไลฟ์แล้ว
ไม่ใช่ผักสลัดเหรอ เอ้ยไม่ใช่ผักไอ้นั่นเหรอ
เออ มาผักสลัดมันไม่อร่อยมันขมอันนี้มันอร่อยอันนี้ละเพลง ยายซื้อแต่แม่ซื้อแต่แบบนี้แล้วมันกิน ต้มไม่เปิดล่ะเอาต้มไม่แพ้ หม้อต้ม หม้อนี้ก็ดีนะเนี่ย อันเดียวสองอัน
ชมหม้อตัวเอง
อืมเพิ่งใช้สองครั้งนี่แหละ ปีใหม่กับตอนนี้แหละ
เอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้แคมปิ้งไง
ไม่เอาอ่ะเพิ่งจะลุกนี่โอ้ปวดขาเพิ่งจะนั่งคุยคุยมากันโอ้สี่
เอาเก้าอี้แคมปิ้งตั้งตรงนั้นไงใช่ไหม
สี่สิบคนเลยเว้ย
ไปฝึกได้
เต็มคาราเบลเลยยาย
ยายใคร
โอ้ยเอาไอ้นี่สตรอเบอรี่มากิน
เราวิ่ง
สตรอเบอรี่กับนั่นเชอรี่อะไรมา
อยากอยากทำตัว
เดี๋ยวให้กินสตรอเบอรี่แล้ว ถ้าถ้าบริการดีประทับใจ
ทำเป็นของหวานไหม
ไม่ต้องไม่ต้องกินแบบนั้นเลยให้ชิมสองสามลูก
นะ
ไม่ได้กินหมดแพ็ค ทำดีๆเดี๋ยวก็พัง เยอะน้องไปซื้ออย่างนี้นะไปซื้อในเซเว่นมันแพงเนาะ สามชั้นน่ะอร่อยแต่มันกระเด็น
อืม
จริงซื้อมาตั้งเยอะอย่างนั้นเนี่ยไปซื้อที่แมคโครก็ตั้งสองร้อย แถมยังเอาที่ร้าน ร้านอีกห้าร้อยอ่ะ
ร้านนี้ห้าร้อย
รวมหมดเลยห้าร้อยแต่ไม่ได้เอาเห็ดเอาอะไรนะเห็ดก็ไปซื้อมาแต่ เอามัน
อยากกินอีก
ไหนมาจอนี้
หมดนั่นแหละอย่างละลูกสองลูก
โอ้ โห
Sorry sorry
อาพายลูก
ไม่เอาอีกกับอ้วนเอาเก้าอี้มาอีกเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มานั่งด้วยกันเร็ว เออพายอะไร
เอาน้ำแม่ลูก พายมีอะไรลูกเอาเอา
แม่ชอบ
มันเป็นยังไงวันนี้ไม่เคยกินเลยนะบอกตามตรงเลย
มา
คือเป็นเส้น
มันคงจะเหมือนพุทราหรือเปล่า
นี่
แต่อันนี้กินบ่อยอ่ะอันนี้เอาไปกินกับโยเกิร์ต เขาบอกให้กินพวกตระกูลพวกนี้อันนี้ก็กินแต่ว่ากินแต่ตลาดไง
รสไม่หวานไม่หวานเหรอ
ไม่ได้กินที่แมคโครอันนี้แมคโครนะลูกใหญ่เนี่ย
สตรอเบอรี่
ตรงนี้แหละอร่อย
อีกเยอะ
อืม
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เข้าไปหลบเลย
นี่พายอีกลูก
หลบทำไมลูกชิ้นนี่
เหมือนตื่นเต้นเหมือนอยากจะอะไรเนาะลูกชิ้นเอ้ย ทำไมอ่ะเออไปเอาถุงขนมมาให้หน่อยไม่ได้ไม่ได้กินขนมเลยวันนี้ ขนมลูกชิ้นน่ะ หมาก็ชอบหมาก็ชอบแบบนี้เนาะชอบความสนุกเนาะโอ้ หมาแต่คน อะไรทำไมยังไม่ได้แกะ
เอาถูกแล้วเองแก่หมดแล้วไง
หมดเมื่อไหร่
ไม่มีรูออกน้ำหนักเลยเนาะ
อืมน่าถ้ามันมีรูอีกสักหน่อยจะดีนะ แต่มันดีตรงที่มันยกออกไปล้างได้มันต้องล้าง อะไรวะ ท้องเหมือนจะ แตก
เพิ่งล้างมาก็กินได้อ้วน
เออ คุณนกคงใส่ไม่กล้ามาอีกแล้ววันนี้
น้ำจิ้มมันไม่อร่อยเลย
น้ำจิ้มเพลงไงไม่มีเหรอมันก็ร้านเดียวกัน
รอที่ร้านหมดเลยเหรอ
เออ
ซื้อมา
ที่ร้านเลยลูก
ฮะซื้อด้วย
ที่ร้าน
ซื้อสิอันถั่วเล็กก็แถม
ก็ไอ้คนเล็กก็แถมคนใหญ่ก็ซื้อคนสามห้าบาท
ทั้งหมดห้าร้อยเลย
เออ แถมยังซื้อมาจากแมคโครอีก สี่ร้อยแล้วมั้งหมู พอแล้วมาเหลืออีกอัน เกลียดอันนี้จริงไงชอบจับหน้าไม่รู้จะจับไปทำอะไร เออ
อืม
พอแล้วนะ พอแล้ว หายไปไหนตายกินแล้วก็ไปนอนโอ้
อันนี้ ซื้อเอง
อืมซื้อเอง
มันมากับ อ๋อนี่ซื้อเองซื้อเองหมดเลยผักบุ้งผักทุกอย่างซื้อเองหมดเขาแถมมาให้นิดเดียว
อืม
ไอ้ที่แพรกินน่ะเขาแถมมาให้ ก็นั่นไงผักกะหล่ำนั่นไงเขาให้มาน่ะแต่เหตุแต่แม่ก็ซื้อวุ้นเส้นผักบุ้งซื้อมาหมดในผักบุ้งยี่สิบบาทซื้อมาจากตลาด
อ้วนยิบนี่มันหน่อยอ้วน เอาหัวหมูนักเลยไม่ได้
โอ้ยอันนี้อร่อยจริงสมราคาจริงเลย ไม่เหมือนตลาดนัดเลย
โอ้โหลูกกันเลยละ
เอาจริงอร่อยมากเลย
น้องหัวอิ่มแล้วเหรอ
กินกันตั้งแต่ห้าโมง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ